สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้มีข่าวดีมาบอกนะครับสำหรับ 4 กลุ่มตกหล่นนะครับ ทั้งหมด 9 ล้านคนนะครับ ดูกันชัดๆว่าใครมีสิทธิ์ได้รับบ้างนะครับผม การเยียวยาเงินรอบสุดท้ายนะครับ ก็มี 4 กลุ่มตกหล่นอยู่ประมาณ 9 ล้านคนนะครับผมกระทรวงการคลังนะครับ เตรียมจ่ายเงินรอบล่าสุดนะครับ ให้กลุ่มตกหล่นอีกเกือบ 9 ล้านคน ซึ่งคาดว่าจะจ่ายเงินได้เร็วที่สุดภายในเดือนนี้นะครับ แต่หากไม่ทันนะครับ ก็จะจ่ายให้เดือนกรกฎาคมนะครับผม โดยนะครับ การประชุมพิจารณาเงินเยียวยากลุ่มตกหล่นนะครับ เพิ่มเติมในรอบสุดท้ายนะครับ ก็พบว่ามีจำนวนทั้งหมด 9 ล้านคนนะครับ ซึ่งจะเป็นการโอนเงินรอบสุดท้ายนะครับ คือเงิน 5,000 รอบสุดท้ายก็จะโอนเข้าบัญชีของท่านนะครับ ทั้งหมดประมาณ 9 ล้านคนนะครับ ซึ่งแบ่งออกเป็น 4 กลุ่มดังต่อไปนี้ครับ คือกลุ่มผู้ ลงทะเบียนนะครับ เราไม่ทิ้งกันไม่สำเร็จประมาณ 300,000 คนนะครับ กลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐประมาณ 1.2 ล้านคนนะครับ กลุ่มผู้ตกงานที่ยังจ่ายเงินประกันสังคมไม่ครบ 6 เดือนจำนวน 66,000 คนนะครับ แล้วก็มีกลุ่มเปราะบางทั้งผู้สูงอายุผู้พิการเด็กแรกเกิดจำนวน 6.9 ถึง 7 ล้านคน โอ้โห ทั้ง 4 กลุ่มนี้นะครับ ก็จะเตรียมรับเงิน เยียวยารอบสุดท้ายนะครับ เป็นกลุ่มตกหล่นทั้งหมดนะครับผม นี่คือข้อมูลนะครับ ข้อมูลล่าสุดที่นำมาฝากกันเป็นเงินเยียวยารอบสุดท้ายสำหรับ 4 กลุ่มตกหล่นนะครับสำหรับใครที่เข้าเกณฑ์เข้าข่ายก็อย่าลืมไปเช็คข้อมูลกันละกันนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ